ปิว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 เอาให้ปิวเท้ารก กัดอะไรกัดกะเถ้ารก กัดอยู่ตรงนี้เท้ารก กัดเป็นกบยางกะเถ้ารกครับผมของนายเอกครับผม ครับผมเอกคนบ้าเบ็ดหรือเอกกะเถ้ารก ตัวนี้เป็น เหยื่อ นะครับ ไอ้กะเถ้ารก มิดคอสองเงี้ยงไม่มิดคอเข้าสองคอเลย โอเคครับรถคันละสวนได้เลยตัวนี้เนื้อยางเหนียว ปากก็น่าจะฉีกยากครับโอเค หนาเป็นพิเศษ ฝากผลงานนะครับผม ไอ้กะเถ้ารก ของเอกกะเถ้ารกหรือเอกคนบ้าเบ็ดนั่นแหละครับ สุดยอดครับผมเท้ารก